สวัสดีค่ะ พบกันกับพึ่งเหมือนเดิมนะคะค่ะสำหรับวันนี้พึ่งมีเทคนิคเอามาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ ใครที่แบบมีระบบแบบว่าขับถ่ายยากขับถ่ายเย็นนะ และจะต้องพึ่งยาชงสมุนไพรหรือไม่ก็พวกไฟเบอร์ เพื่อจะช่วยทำให้เราเนี่ยเออ ถ่ายได้เป็นเวลาและก็ทุกวันนะ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือมันจะต้องเสี่ยงกับการปวดท้องบิดระหว่างช่วงที่เรานอนก็คือตอนกลางคืนนั่นเองนะ เวลามันปวดท้องบิดนะมันปวดจริงๆนะคะเพื่อนๆ และสิ่งที่เราต้องการก็คือว่า กูเนี่ยอยากจะขี้ทุกวันนะ แต่กูไม่ต้องการปวดท้องบิดจะทำยังไงดีนะ เพิ่งเคยทำคลิปนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งก็คือเพิ่งใช้เออเนี่ย ยาชงสมุนไพรของฟิตเน่ผสมกับมะนาวนะคะทุกคนนะ มันจะทำให้เราไม่ปวดท้องบิด แต่ครั้งนี้เพิ่งเปลี่ยนตัวช่วยค่ะ เพื่อแบบว่าไม่ให้ปวดท้องบิด และสิ่งที่ได้จากตัวช่วยตัวนี้ก็คือมันยังช่วยเผาผลาญไขมันที่สะสมของเราด้วยนะ เออ มันดีไปอีกแบบนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทุกคนสนใจนะคะ ที่แบบว่าจะมีตัวช่วยร่วมกับยาชงสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์ หรือจะเป็นยาชงสมุนไพรยี่ห้อต่างๆ ที่เราแบบกิน ดื่มเข้าไปแล้วเพื่อต้องการให้เราขับถ่ายทุกวันทุกวันนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะว่าไอ้ตัวช่วยตัวนี้ที่มันจะช่วยเผาผลาญไขมันได้ด้วย และก็ช่วยระงับการปวดท้องบิดได้เยี่ยมมากคืออะไรนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะ ค่ะและนั่นก็คือตัวช่วยในการลดอาการหรือไม่ทำให้เราปวดบิดในช่วงที่เราหลับนอนนะคะทุกคนนะสิ่งที่ตามมาเลยก็คือมันไปตื่นตอนเช้าช่วงที่เราแบบว่า ต้องการขับถ่ายเลยนะมันดันออกมาจนหมดเลยนะคะเพื่อนๆนะเพื่อนๆจะใช้ไฟเบอร์ยี่ห้ออะไรก็ได้หรือจะเป็นแบบว่าเออเนี่ยยาชงสมุนไพรของฟิตเน่ก็ได้ส่วนตัวพึ่งแล้วพึ่งยกให้ฟิตเน่นะฟิตเน่เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆแต่สิ่งที่ไม่โอเคสำหรับพึ่งเลยก็คือการปวดท้องบิดที่รุนแรงนะแต่การกำจัดเอาออกจนหมดจนเกลี้ยงเนี่ยพึ่งยกให้ฟิตเน่ และทำยังไงให้เราไม่ปวดท้องบิดผึ้งก็ใช้ขิงนะเพื่อนๆ ผึ้งใช้ขิง และจะทำยังไงให้ได้ประโยชน์จากขิงนะ ก็คือมันยังช่วยเผาผลาญไขมันที่สะสมตามเอวของผึ้งเนี่ยให้หมดไปด้วย ถ้าเกิดว่าทำชงดื่มคู่กันกับฟิตเน่เป็นประจำนะ ถ้าเกิดใครสนใจเทคนิคนี้เคล็ดลับนี้ก็เอาไปชงดื่มได้เลย พร้อมกันกับขิง หรือไม่ใครแบบว่าไม่มีขิงก็สามารถใช้มะนาวได้นะคะทุกคนนะ แต่มะนาวเนี่ยเขาก็ช่วยแบบว่าล้างของเสียแบบสารพิษต่างๆนะ แต่ส่วนขิงเนี่ยแน่นอนเขาก็จะแบบว่าไม่ทำให้ปวดท้องบิด และก็ยังเผาผลาญไขมันตามเอวของเราได้นะคะทุกคนนะ ค่ะนี่เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่เพิ่งเอามาฝากให้กับเพื่อนๆทุกคน ที่แบบว่ามีเรื่องระบบขับถ่ายที่แย่และต้องพึ่งพวกไฟเบอร์ หรือไม่ก็ยาชงสมุนไพรยี่ห้อต่างๆนะคะทุกคนก็ลองนำวิธีนี้ไปชงดื่มกันดูนะคะทุกคนนะค่ะสำหรับวันนี้ก็เจอกันกับผึ้งเท่านี้ แล้วยังไงก็เจอกันกับผึ้งในคลิปต่อไป ว่าผึ้งเนี่ยจะหาอะไรเอามาฝากให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ